โอเคครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับคิมก็จะมาพูดถึงเรื่อง frame rate นะครับหรือว่า FPS นะครับผมสำหรับ frame rate หรือว่า FPS นะครับผมคือเอาง่ายๆเลยนะครับให้ทุกคนนึกภาพนะว่า frame rate มันก็คือรูปภาพที่เอามาต่อกันนะครับผมระหว่างแบบว่าแบบ20 frame rate 25 30 45 60 แล้วก็ 90 นะครับผมที่พูดมาก็คือ มันเป็น frame rate ที่อยู่ใน PUBG Mobile นะครับอันนี้คือ คิมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า frame rate มันเท่านี้หรือเปล่าแต่ว่าคร่าวๆน่าจะประมาณนี้แหละใกล้เคียงนะน่าจะใกล้เคียงแหละคิมว่า ก็คือ 20 frame rate ก็คือ 20 ภาพต่อกันใน 1 วินาที แล้วก็สูงสุดของ PUBG คือ 90 เฟรมก็คือ 90 ภาพต่อกัน 90 ภาพอะใน 1 วิต่อกันนะ ใช่ แล้วให้ทุกคนคิดภาพดูนะครับว่า 20 ภาพกับ 90 ภาพ ถ้ามันเป็นวิดีโออะอันไหนมันจะลื่นกว่ากัน มันจะ smooth กว่ากัน ถูกต้องครับ นั่นก็คือ 90 เฟรมใช่ไหม เดี๋ยววันนี้เนี่ยคิมก็จะมาทดสอบนะครับว่าระหว่าง frame rate ต่ำสุดของ PUBG กับ frame rate สูงสุดใน PUBG ที่มีมาณตอนนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ frame rate 90 เฟรมเนี่ยมันดีกว่า frame rate น้อยๆยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทดสอบให้ดูเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวอันดับแรกนะครับคิมก็จะมายิงให้ดูนะครับผมระหว่างฝั่งซ้ายเป็น 20 เฟรมนะครับ ต่ำสุดของ PUBG เลย แล้วก็ฝั่งขวาเป็น 90 เฟรมนะครับ จะมายิงเปรียบเทียบกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม โอเค งั้นเราไปดูกันเลยนะ ก็จะสังเกตได้ว่านะครับ 90 frame rate เนี่ยกระสุนจะหมดไวกว่า 20 frame rate นะครับผมก็อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับระหว่าง 20 กับ 90 นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเวลาเราเดินเล่นในเกมเนี้ย frame rate ต่ำๆกับ frame rate สูงๆเนี่ยอันไหนมันจะลื่นกว่ากันนะครับผมโอเคงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่านะ ก็จะสังเกตได้เหมือนเดิมนะครับก็คือ 90 เฟรมเนี่ยจะลื่นกว่า 20 เฟรมนะครับผมทีนี้รู้แล้วหรือยังครับว่า frame rate เนี่ยสำคัญต่อการเล่นเกมมากๆเลยนะครับผมแล้วก็มันก็จะเชื่อมโยงกับว่าเล่นเก่งหรือว่าไม่เก่งมันเกี่ยวกับอุปกรณ์หรือเปล่าอันนี้คิดว่ามันเกี่ยวกับอุปกรณ์ซะส่วนใหญ่เลยนะอาจจะแบบ 90% เลยนะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์นะเอาเป็นสมมุติว่านะครับสมมุติว่านักแข่งระดับโลกสมมุตินะนักแข่งระดับโลกคือเขาเล่นมือถือเนี่ยคือเป็นมือถือที่อุปกรณ์เอาไว้แข่งระดับโลกเนี้ยคือถ้าเขากลับมาใช้กับมือถือที่แบบว่าราคา หลักพันเงี้ยบอกเลยว่าฝีมือเขาจะตกลงมากๆเลยนะครับผมใช่แล้วก็กลับกันนะครับสำหรับคนที่แบบว่าเล่นมือถือหลักพันแล้วก็มาเล่นอีกทีนึงเป็นมือถือหลักหมื่น up 20,000 up อะไรเงี้ยที่ frame rate สูงๆเงี้ยจะทำให้คนที่แบบว่าเล่นอ่อนทำให้คนคนนั้นน่ะเล่นได้เก่งขึ้นเพราะอยู่ที่อุปกรณ์ด้วยนะครับผมก็คือสมมุติว่าเอา frame rate 20 มาสู้กับ 90 ยังไง 90 ก็ชนะ 20 นึกภาพออกไหม ก็มือถือมีส่วนใหญ่นะครับอีกอย่างคือมือถือที่ราคาหลักพันเงี้ยมันจะมีอยู่หลายข้อเลยที่ทำให้คนเก่งๆมาจับมือถือหลักพันแล้วเล่นไม่เก่งก็คือ 1 frame rate ครับ 2 กระตุกครับ lag ครับ 3 ก็คืออาการ delay ของมือถือนะครับผมถ้ามีคนมาบอกว่าเฮ้ยคนจะเก่งเล่นไหนๆมันก็เก่งเปลี่ยนความคิดได้แล้วนะครับผม <laughs> คือคนเก่งเล่นมือถือกากมันก็กากโอเคไหม แล้วก็ถ้าคนที่แบบว่าเล่นมือถือที่ราคาไม่แพงอีกวันนึงมาเล่นมือถือที่แบบราคาแพงเงี้ยมันก็ฝีมือมันก็จะต่างมันก็จะเห็นความต่างนะครับผมโอเคครับผมก็จะพูดถึง FPS หรือว่า frame rate ก็จะประมาณนี้นะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้คลิปมันสั้นนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปเล่นในเกมต่อกันเลยนะครับผม สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม UC PUBG MOBILE เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะครับและที่สำคัญคือคุ้มมากๆเลยนะครับผมคิมมีร้านมาแนะนำนะครับผมนั่นคือร้าน Richman Shop นะครับผมก็ใช้เป็นแค่เลข ID และชื่อตัวละครในการเติมนะครับเพียงแค่แอดไลน์ Richman Shop นะครับผมอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะเดี๋ยวยังไงคิมจะทิ้งลิงก์เติมเกมไว้ใต้คลิปนะครับและเดี๋ยวก่อนนะครับผมขออัปเดตกันหน่อยนะครับผมทาง Richman Shop นะครับผมมีโปรโมชั่นอัปเดตนะครับผมใครเคยเติมแล้วเนี่ยเติมอีกได้ใหม่นะครับผมเป็นโปรที่คุ้มมากๆเลยนะครับได้ UC แบบจุใจมากเลยนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ มีคนลงยัดนะครับเนี่ย ตีหนึ่งมั้งอยู่บนหัวโอเคได้ปืนแล้ว อ้าวดึงกันเฉยเลยอ้าวทำไมตีนี้เหลือ2คน เหมือนจะมีลงยัดประมาณ2ตีนะทุกคน มีลงยัด2ตีข้างหน้ามีคนครับ เหมือนด่านฟ้าเลยเสียง เนี่ย คือมันมีบอทหรือเปล่าไม่รู้คิดไม่แน่ใจนะ เหมือนวิ่งบนด่านฟ้าเสียงเอ้ยโดดมาแล้วไม่ใช่บอทครับ เอ้ยบอทมั้ง คือเอะใจอยู่เสียงบอทมันวิ่งไม่เหมือนคนนะเขาจะวิ่งหยุดวิ่งหยุดนะ รอบนอกมีคนอยู่นะครับแต่ว่าในตึกนี้หมดแล้วนะเหลือเราคนเดียว เดี๋ยวคิมเล่นเป็นทอมสันดีกว่าเกมนี้ จะไม่เล่น M4 ทอมสันกับ AK โอเค ลองเล่นแบบพี่เลนดูมั่ง อยู่ตึกยาวข้างหน้านะ สำหรับใครที่อยาก คนวิ่ง ใส่คูณ3ไปดี สำหรับใครที่แบบว่าอยากเห็นคลิปเล่นปืนอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ โอ้โหเจ็บมากอ่ะ เขาก็เล่น AK เหมือนกันนะเนี่ย งอ เคาะมาด้วยขวามือตรงกระดังมีเสียงเวกเตอร์หลุดมานะ ซ้ายมือมี น่าจะชั้นตึก3ชั้นอะเฮ้ย ยืนนิ่งเลยครับ สวย โกดังข้างหน้ามีนะ ดันเลยดีกว่า อยากลองทอมสันน่ะ โอเคเรียบร้อย เป็นปืนระยะประชิดที่แบบว่าถือว่าลั่นไวมากนะข้างหน้ามา ซ้ายหนึ่งข้างหน้าหนึ่งสองคนเลยนะ ตรงนี้แหละดักอยู่ เรียบร้อย ไม่น็อกแฮะ โอเคครับน็อกสองเหลือข้างหน้ามาอีกคนนึง ซ้ำก่อนเลย ห้าวจัง เขาวิ่งกะวิ่งออกมาชาร์จเลยนะ มีอีกครับ คนละตี้กันอยู่ชั้นสอง เสียงที่ยืนอยู่บนชั้นสองก็จะเป็นเสียงทุ้มๆนะครับ มีเสียงเหยียบหญ้าขวามือตรงร่องมา แล้วก็คิมเห็นตรงฝั่งนู้นอีกคนนึง อันนี้น่าจะอีกตี้นึงนะครับเป็นตี้ที่อยู่ฟาร์มตรงฝั่งโกดัง3นะ ต้องระวังด้วยนะครับรอดักดีกว่านะอย่าวิ่งออกไปนะครับ คือถ้าเราวิ่งออกไปยิงคนนี้ คิมว่าคนที่อยู่ประตูหน้าต่างซ้ายมือยิงคิมได้ แต่ต้องรอดูจังหวะด้วยนะ เป็นเสียงเหยียบหญ้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ฝึกจำเสียงไปด้วยนะครับ เขายังไม่ดันนะเนี่ย เสียงเหยียบดินแล้วก็อยู่ชั้นเดียวกันแล้วก็ออกโทนแหลมๆ ชั้นสองก็ทุ้มๆเขาวิ่งมาละ มีคนอยู่ชั้น2เลยนะอุ้ย อันนี้บอทนะ พยายามยิงแล้วมองตรงหน้าต่างด้วยนะครับ <laughs> เผื่อเขาโผล่มาจะได้แบบโยกหลบทัน ยิงดักก็ยิงดักไปก่อนนะ วิ่งเข้าตึกวายแล้วหนึ่ง นึกว่าวิ่งเข้าตึกออกมาสวนเฉยเลย มีอีกคนนึงครับ เขานิ่งนะเหมือนจะดึงกันอยู่ตรงข้างหลังอะหลังตึกนี่ไง โอเคครับหมดตี้เดี๋ยวนะ ดึงกันเฉยเลยอะ งงแป๊บงงแป๊บ เดี๋ยวสโมกปลาเก็บของเลยนะ เวลาเก็บของพยายามสโมกด้วยนะครับบางคนไม่สโมกอะบางครั้งคิมก็ลืมสโมกเหมือนกันนะแบบยืนเก็บของแล้วแบบโล่งๆเลยแล้วมีคนมายิงเงี้ยคือเขายิงเราได้ฟรีเลยนะครับผม เฮ้ย เสียงบอทนะ โอเค หมดตี้ บอทมาให้ปิดฉากเดี๋ยวเกมนี้จะเล่นเป็น AK แล้วก็ทอมสันนะครับ AK ใส่สโคป3นะ มีเสียงยิงกันอยู่นู่นเลย เสียงไกลมากนะครับน่าจะประมาณตรง ทางขึ้นภูเขาอะข้างหน้าหมู่บ้านอะมันจะมีบ้าน 2-3 หลังนะประมาณตรงนั้นแหละ ฝึกเดาระยะของเสียงปืนด้วยนะนี่ไง จริงๆด้วย ยิงครึ่งแม็กโดนเม็ดเดียว <laughs> ก็จะเสียเปรียบระยะไกลหน่อยนะ AK เนี่ย เพราะว่าตอนนี้คิมเล่นเป็นปืนระยะประชิดหมดเลยนะครับผมแต่ว่า AK เนี่ยระยะกลางพอยิงได้อยู่นะ แต่ว่ายิงระยะไกลนี่คือพยายามนั่งหรือว่านอนยิงนะครับ AK เพราะเป็นปืนที่แรงดีดแรงมากสูงมากแล้วก็สายมากๆเลยนะครับ เขาไปไหนแล้วเนี่ย วิ่งไปนู่น โอเคครับตายเลย <laughs> ยิงแบบมั่วๆก็โดนได้ระวังไว้ด้วย 4-5 เม็ดก็ร่วงแล้วอะ3 เม็ด4 เม็ดก็ร่วงแล้ว AK อะ ถือว่าเป็นปืนที่แรงมากๆสำหรับเอาไว้ชาร์จนะ ชาร์จแบตวงอยู่ตรงสะพานนะไม่เห็นมีคนเลยเฮ้ย เดี๋ยว ไอตัวนี้บอทนะครับ โอเคเดี๋ยวเราข้ามสะพานเลยดีกว่า หวังว่าจะไม่มีคนดักสะพานนะ เพราะว่าคิมดักอยู่ก็นานพอสมควรก็ไม่เห็นมีคนข้ามเลยอะ ข้างหลังก็กลัว คืออยู่ถ้าอยู่กลางสะพานนี่กลัวไปหมดเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะมีคนวิ่งมาครับอยู่ข้างหน้า ประมาณหลังกล่องมั้ง อ๋อโอเคเขาปีนขึ้นหลังรถ อยู่หลังรถแล้ว คิมว่าจะย่องไปแฮะทุกคน แต่ก็กลัวหลังเข้าอยู่ดี ลองย่องไปดูนะไม่รู้ว่ามุมนั้นเขาจะเห็นคิมหรือเปล่า แต่ว่าถ้าไปใกล้กว่านี้ได้ก็น่าจะระเบิดยัดได้นะ โอเคเหมือนเขาจะรู้ว่าคิมมาแล้วตอนเนี้ยเพราะว่าเสียงเท้าหลุดนะ แล้วก็เขาก็ขยับด้วย เดี๋ยวขอระเบิดเลยดีกว่านะ หวังว่าจะไม่มีเพื่อนเขาเห็นคิมนะเนี่ย ปาไป โอเค น็อกนะครับนึกว่าจะปาไม่ถึงแล้วอะหน่วงนานเกินแต่ว่าก็พอดีเป๊ะเลยนะ รอ เราจะไม่ยิงซ้ำเขานะ เดี๋ยวรอเพื่อนเขามาคิดว่าเพื่อนเขาต้องมาแหละมาแล้วเนี่ยเสียงหลุดอุ้ยปาสโมกมาด้วยเหรอ เอ้าปีน แบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับ น็อกคู่ไปเลยหลังกระบะ เขาเรียกว่ากระบะหรือเปล่า <laughs> มันเป็นรถดำปะ แตกไปหนึ่งครับ อย่าอยู่กับที่นะขยับขยับขยับหน่อย เผื่อข้างหลังเข้าเราจะได้โจ๊กทัน โอเคเดี๋ยวขอซ้ำคนนี้ก่อนดีกว่านะเพื่อนเขาไม่มา เรียบร้อย ขอดูของหน่อยดีกว่า เพื่อนไม่รักหรอไม่เห็นมาเลย เหมือนจะเห็นคูณ6ด้วย ขอเปลี่ยนเป็น AK ใส่คูณ6นะ อ่ะ บ้าไปแล้วเพื่อนเขาอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยดีนะปลาไม่เข้า ระเบิดทีมก็ไม่หมดแล้วอะน่าจะอยู่ นี่ไงเห็นปะ เหมือนนอนอยู่ริมตรงนี้เลยนะ ทีมชาร์จเลยดีไหมเนี่ย ปะ ทอมสันก็มาดีครับ เหมือนนอนอยู่ไม่งั้นก็นั่งอยู่ นอนสบายใจเลยนะ ซ้ำก่อนโอเคสวย ตอนนี้คือเราอยู่นอกวงนะครับ แล้วก็เหมือนจะมีคนจองในหมู่บ้านแล้ว วิ่งอยู่เยอะแยะเลย อ้อยคม เบาได้เบา คือแบบมุมนี้แบบรอดยากมากเลยอะ วิ่งออกมาซ้ายหลังก้อนหิน โดน1เม็ด หูยวงก็จี้ตูดแล้วด้วยทำไงดี คือรอดยากมากเลยนะ โอ้โหระเบิด ไม่สวยไม่โดน เจอสวนเป็นไงล่ะ คมนะก่อไอคนนี้คม เดี๋ยวนะวงจี้ตูดแล้วทุกคน ยิงบนป้อมก่อนให้เขาเจ็บ อย่าโผล่มานะ อุ้ยแป๊บเดียวเหลือครึ่งหลอด บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วไม่ วงโคตรเจ็บเลยอะ เขาปาสโมกมาให้เพื่อนนะ หวังว่า ตรงไหนอะ โอเคน็อกสอง เหลือคนสุดท้ายครับพิมพ์ไม่เจอตัว ไม่หลังกำแพงก็หลังต้นไม้อะ โอเคเดี๋ยวขอสโมกก่อนครับแล้วก็ปั๊มยา เฮ้ยเหลือคนสุดท้ายแล้ว มีโอกาสที่จะได้กินไก่นะเนี่ยอยู่ไหนเอ่ย น่าจะงู แสงปืนมันโผล่โอ้โห คิมรอดได้ไงวะเนี่ย มีโอกาสน้อยมากที่จะรอดนะครับที่เจอแบบวงแบบนี้นะแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยมีเจ้าถิ่นด้วยนะ ก็สำหรับใครถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมคิมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพราะว่าคิมลงคลิปทุกวันนะถ้าไม่กดกระดิ่งการแจ้งเตือนที่คิมลงคลิปบางครั้งมันอาจจะไม่แจ้งเตือนนะครับแล้วก็คิม stream ใน YouTube แล้วก็ Facebook ทุกวันเลยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะไม่งั้นแจ้งเตือน stream จะไม่ขึ้นนะครับผมโอเคครับแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ